ปะค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาดูแหล่งหญ้าสดของเราค่ะ ไม่ได้ปลูกไว้เองหรอกนะคะ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าเราไปตัดหญ้าขนให้ลูกๆเราตรงไหน ออกมาแล้วค่ะ ออกมาจากบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ เดินไปตามซอยบ้าน ซอยหมู่บ้านนะคะ
Let me show you love, oh, I don't
ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าบริเวณทางเดินของเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ บ้านเรือนนะคะแถวนี้
Don't you worry.
แล้วก็จะมีเจ้าน้องสี่ขา แต่ละบ้านเนี่ยก็จะเลี้ยงหมากันทั้งนั้นเลยนะคะ ในซอยนี้ ทุกคนจะเลี้ยงหมากันหมดเลย
No, I'm not perfect, but I hope
นั่นแหละค่ะ บริเวณกลุ่มหญ้าขนที่เป็นแหล่งอาหารของเรา ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นฉากบ้านร้างนะคะ
And for you, girl, I swear
ได้มาแล้วหญ้าขนแสนอร่อย ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับบ้านนะคะ อยู่ไม่ไกลค่ะ เดินมาแค่ไม่ถึง 5 นาทีก็ถึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าสองข้างทางเนี่ยวิวสวยขนาดไหนนะคะ เนี่ยดูสิทุกคน
Let me hold your hand.
สดชื่นมากๆเลยอะ
I can feel those places in your heart no one else can.
อันนี้ไม่ใช่บ้านเรานะคะ นี่บ้านป้าแหม่ม
Oh, I don't
ป้าแหม่มใจดีมากค่ะทุกคน ชอบทำอาหารแล้วก็เอามาฝาก
You know I sink
ฝากบ้านเรา
swim.
ฝีมืออร่อยมาก
Don't you
นี่นะคะคือความแตกต่างที่ไม่เคยเจอตอนอยู่กรุงเทพนะคะ ที่แบบมีคนทำอาหารแล้วก็เหมือนกับเอามาให้เราชิมให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
No, I'm not perfect,
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านเราเองที่มีรั้วสีแดง
'Cause it's only you,
รั้วสีเทาเมื่อกี้จนถึงรั้วสีแดง อ่ะโอเค มาถึงแล้ว อ้าว ได้เวลาอาหารแล้วทุกคน
you, girl, I
นี่นะคะก็จะเป็นมื้อเย็นของลูกๆเรานะคะ ก็จะมีหญ้าสดนะคะ แล้วก็มีหญ้าแห้งต่างๆ ก็มีอัลฟาฟา ทีโมธีนะคะ แล้วก็ให้อาหารเม็ดด้วยค่ะ ถ้าตัวใหญ่วันละ 1 ช้อน ถ้าตัวเล็กวันละครึ่งช้อนพอค่ะ เดี๋ยวท้องอืด เดี๋ยวตื่นมาตอนเช้าก็จะอึฉี่เต็มกันไปหมดเลยนะคะ <laughs> ส่วนใหญ่เขาจะกินหนักมื้อเย็นนะคะทุกคน ลูกๆบ้านเรานะ ลูกๆบ้านอื่นเป็นไงก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ แหล่งอาหารของเรานะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมกันนะคะ บ๊ายบายหมูปิ้ง บ๊ายบายมันจู ตัวเล็กชื่อมันจูนะคะ ตัวใหญ่ชื่อหมูปิ้งนะคะ ไปก่อนนะ เดี๋ยวจะมีภาพตอนหลังกินเสร็จนะคะ นี่ไงผมกินเสร็จแล้ว อ้วนไหมครับ